มาช้าแต่มานะ ZEEKR ปล่อยตัวอย่าง SUV ไฟฟ้า Full Size ในระดับเรือธง อย่าง ZEEKR 9X เตรียมขึ้นแท่น SUV หรูขนาดใหญ่ ในงานออโต้เซี่ยงไฮ้ 2025 สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตการมาของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของ ZEEKR โดยเป็น SUV ไฟฟ้า Full Size สุดหรู อย่าง ZEEKR 9X ซึ่ง ZEEKR นะครับชูให้รุ่นนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเรือธงที่จะมาพร้อมความสะดวกสบายและความหรูหรารอบด้าน กับเส้นสายงานออกแบบสไตล์ Art Deco ซึ่งบางคนครับเมื่อเห็นรูปลักษณ์แบบนี้แล้วก็อาจจะมีคุ้นๆตากันบ้าง ทางบริษัทนะครับได้อธิบายว่าเป็นรถยนต์ในรูปแบบ Majestic without being intimidating style ซึ่งในส่วนหน้ารถนะครับก็มีการดีไซน์กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมแถบโครเมียมแนวตั้ง โดยทางเรานะครับขออนุญาตนิยามว่ามีความคล้ายกับ ZEEKR 009 แล้วกันนะครับ ที่เป็น MPV ไฟฟ้าจากทาง ZEEKR ชุดไฟ DRL ลาย Diamond Cut 2 ชั้น แนวนอนระหว่างชุดไฟหน้า เพื่อให้สัมพันธ์กับชุดไฟ LED ที่ฝั่งท้ายรถ ซึ่งชุดไฟหน้าและไฟท้ายของ ZEEKR 9X นะครับ ทาง ZEEKR ได้นิยามว่าเป็นชุดไฟแบบ Ring Screen Star Diamond ที่มีความโดดเด่น โดยมีความซับซ้อนและมีเหลี่ยมเพชรเจียระไนถึง 43,343 เหลี่ยม ส่วนเส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับ ก็จะเน้นความเรียบหรู ซึ่งมีการออกแบบให้เสา A เป็นสีดำ มีการใช้โครเมียมล้อมกรอบไปตั้งแต่กระจกส่วนหน้าจนถึงเสา D และในส่วนของประตูนะครับก็มีการเว้าเล็กน้อย พร้อมติดตั้งกล้องความละเอียดสูง หลังคาพาโนรามิกติดตั้งสปอยเลอร์ ซึ่งทาง ZEEKR นะครับก็ยังไม่ได้เผยถึงมิติตัวถัง ส่วนภายในและขุมพลังของ ZEEKR 9X นะครับ ก็คาดว่าจะมีการเผยสเปคเต็มในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2025 นี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เปรยว่าจะมีทั้งรูปแบบของไฟฟ้าล้วนและ Plug-in Hybrid รวมถึงรูปแบบของ EREV ซึ่งจะมากับนวัตกรรมก้าวล้ำในด้านของประสิทธิภาพ และประสบการณ์การขับขี่ พร้อมระบบขับขี่อัจฉริยะ G-Pilot ที่เป็น Autonomous Driving Level 3 โดยใช้สถาปัตยกรรมการคำนวณ ZEEA 3.0 ปรับปรุงการตอบสนองแบบครบวงจรได้ 50% ทำงานร่วมกับ LiDAR 5 ตำแหน่ง LiDAR ระยะไกล 1 ตำแหน่ง LiDAR ระยะสั้น 4 ตำแหน่ง เพิ่มระดับการรับรู้ครอบคลุมจุดบอด กับกล้อง 360 องศา ซึ่งส่วนตัวนะครับก็มองว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้น่าจะเป็นที่จับตามองไม่น้อยเช่นเดียวกัน ซึ่งตำแหน่งของคู่แข่งทางตรงนะครับ ก็ได้เปิดตัวพร้อมสเปคออกมาได้ก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Denza D9 Deepal S09 GAC HYPTEC HL เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND